ใครเคยมีปัญหาปากคล้ำหรือเปล่าคะ
เป็นวิธีที่ง่ายมากๆ ยุ้ยปากหายลอกเพราะตัวนี้เลยนะ
หนังที่มันแห้งบนริมฝีปากเรามันก็คือแบบไม่โอเคไหมทุกคน
เนี่ยสีชมพูแบบเนี้ยมันติดกับปากยุ้ยอะแทบทั้งวันเลยอะทุกคนแล้วก็ไม่ติดแมสคืองงใจมาก สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับยุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะยุ้ยจะมาพูดถึงเรื่องการแก้ปัญหาปากคล้ำทาลิปไม่ติดกันนะคะ ใครเคยมีปัญหาปากคล้ำหรือเปล่าคะ ส่วนตัวยุ้ยนะคะ บอกเลยว่าเคยมีแน่นอนนะคะ ซึ่งยุ้ยเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปากคล้ำปากลอกแล้วก็ทาลิปไม่ได้ ใครที่ติดตามช่องยุ้ยนะคะ ก็จะรู้ว่ายุ้ยเป็นคนที่ลิปสติก lover มากก็คือชอบทาลิปมากๆ แต่ว่าอยากจะบอกเลยว่าเมื่อก่อนนะคะ ตอนช่วงสมัยเรียนแบบเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะเราไม่รู้วิธีการดูแลริมฝีปากตัวเองก็ทำให้ปากตัวเองเนี่ยมันคล้ำแล้วก็ไม่สามารถที่จะทาลิปสติกที่มันเป็นสีๆได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะยุ้ยจะมาแนะนำ4วิธีในการแก้ไขปัญหาปากคล้ำเสียให้ชมพูอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ก่อนที่ยุ้ยจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหานะคะยุ้ยบอกเลยว่า 4 วิธีการแก้ปัญหาของยุ้ยเนี่ยมันต้องใช้เวลานะคะ เวลาที่ค่อนข้างนานเลยบางทีเนี่ยอาจจะเป็นหลักเดือนหรือหลักปีเลยนะคะยุ้ยมีการทำวิธีแบบนี้มาเรื่อยๆแล้วก็ปรากฏว่าเห็นผลด้วยตัวเองเลยนะคะว่าริมฝีปากเนี่ยมันดีขึ้นมากจริงๆ วิธีแรกในการแก้ปัญหาปากลอกคล้ำเสียนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆ แต่บางคนเนี่ยบอกเลยว่ามองข้ามมันไปนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ดื่มน้ำวันละ 2 ลิตรถึง 3 ลิตรนะคะ ส่วนตัวยุ้ยเนี่ยยุ้ยจะดื่มน้ำขวดแบบเนี้ย600 ml นะคะ ประมาณ 3-4 ขวด ก็ประมาณสัก 2 ลิตรกว่าๆเนาะเป็นการทำที่ติดต่อกันยาวๆ จนมันเป็นความเคยชินเป็นกิจวัตรแบบไม่ต้องพยายามอะค่ะ รู้สึกเลยว่าถ้าช่วงไหนวันไหนที่เราออกไปข้างนอกบางทีไม่ได้พกขวดน้ำไป ไม่ได้ดื่มน้ำตามที่ปกติดื่มนะคะ ปากอะจะเริ่มลอกทันทีเลย ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายสุดแล้วก็ลงทุนน้อยที่สุดเลยนะคะ แต่บอกเลยว่าการดื่มน้ำอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอนะคะ มันต้องมีวิธีอื่นๆเนี่ยทำควบคู่กันไปนะคะ วิธีที่ 2 ก็คือการสครับปากค่ะ ใครจะใช้เป็นลิปสครับก็ได้ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลผสมน้ำผึ้งแล้วก็มาสครับปากก็ได้ แต่ส่วนตัวยุ้ยบอกเลยว่าไม่ได้เสียเงินเลยค่ะ ยุ้ยใช้วิธีการใช้แปรงสีฟันที่อ่อนๆนะคะ อาจจะเป็นแบบรุ่นที่สำหรับเด็กน้อย เด็กอ่อน หรือว่ารุ่นที่แบบเห็นขนมันเป็นเล็กๆ แล้วก็อ่อนๆนะคะ ใช้วิธีคือนำน้ำอุ่นนะคะทำให้ริมฝีปากเนี่ยเปียก แล้วเราก็ใช้แปรงสีฟันที่นุ่มๆอะค่ะ ขัดบริเวณริมฝีปากแบบเบาๆมือนะคะ ไม่ใช่แบบถูแรงๆนะ ไม่งั้นริมฝีปากเราเนี่ยเป็นแผลเปิงหมดเลยนะคะ วิธีนี้นะคะทำให้เซลล์ผิวที่ตายแล้วที่มันอยู่บริเวณริมฝีปากของเรานะคะ หลุดลอกออกไปแล้วทำให้ริมฝีปากเราเนี่ยชมพูมากขึ้น แก้ปัญหาปากคล้ำเสียได้ดีขึ้นค่ะ หรือวิธีหนึ่งนะคะยุ้ยจะใช้ผ้าขนหนูนะคะ ชุบน้ำอุ่นแล้วก็ถูไปบริเวณริมฝีปากนะคะ ก่อนทำทุกครั้งริมฝีปากต้องเปียกนะยุ้ยก็ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นเนี่ยถูไปบริเวณริมฝีปากเลย อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วบนริมฝีปากเราออกไปนะคะทำให้ปากของเราเนี่ยคล้ำเสียน้อยลงค่ะ ต่อมาอันดับที่ 3 ง่ายมากและเป็นทางลัดที่สุด แต่บอกเลยว่าถ้าวิธีนี้นะคะ ถ้าปากคุณยังแห้งไม่ได้ทำวิธีที่ 1 ที่ 2 มาเนี่ยวิธีนี้อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ ก็คือวิธีการ ใช้ tint ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ส่วนตัวยุ้ยนะคะ ยุ้ยชอบ tint ตัวนี้ค่ะ ก็คือเป็นของ Clarins ตัวนี้นะคะเป็น lip tint ที่บอกเลยว่ามีการบำรุงด้วย ดังนั้นยุ้ยรู้สึกว่าการใช้ tint ที่บริเวณริมฝีปากเนี่ยบางทีมันแบบเข้าไปในปากด้วยเนาะ ดังนั้นยุ้ยก็เลยรู้สึกว่าการใช้ tint ของยุ้ยยุ้ยจะเลือกอะไรที่แบบคุณภาพดีหน่อย เพราะว่ากลัวกินเข้าไปแล้วแบบว่าเกิดอันตรายต่อร่างกายอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ยุ้ยใช้ประจำก็คือตัวนี้ค่ะ Clarins รุ่นนี้เลย มีความจิ๋วแต่แจ๋วแล้วก็เห็นไหมคะว่าใช้มาแบบหมดเกินครึ่งแล้วอะตัวนี้เบอร์ 3 นะคะ เป็นสี Red Water วิธีนี้นะคะจะไม่ work สำหรับคนที่ไม่ยอมทำข้อ 1 ข้อ 2 นะคะ เพราะว่าถ้าริมฝีปากเนี่ยลอกนะคะ ตัวเนี้ยแก้ไขเรื่องแค่คล้ำเสียนะ แต่ว่าริมฝีปากลอกหรือแห้งเนี่ย ตัวเนี้ยถ้าเราทาปั๊บมันก็จะไปติดกับหนังที่มันแห้งบนริมฝีปากเรามันก็คือแบบ ไม่โอเคไหมทุกคน ดังนั้นต้องทำข้อ 1 ข้อ 2 มาก่อนนะคะ แล้วตัวนี้ก็คือเป็นทางลัด tint นะคะ จัดไปค่ะ ข้อ 4 นะคะ เป็นข้อที่สำคัญมากๆ คือการบำรุงริมฝีปากอย่างสม่ำเสมอ ยุ้ยขอบอกว่าสม่ำเสมอเลยนะ ยุ้ยเป็นคนที่ทาลิปมันเนี่ยขาดลิปมันไม่ได้เลย คือออกจากบ้านไปแล้วไม่มีลิปมันต้องซื้อใหม่ เพราะว่าเป็นคนที่ติดลิปมันมาก แล้วก็ถ้าไม่ทาลิปก็คือปากลอกเลยนะคะ ไม่ทาลิปมันนะ ลิปมันที่ยุ้ยจะใช้ประจำเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือ Burt's Bees ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นลิปคู่บุญเลย คือใช้มาตลอดกี่แท่งเราก็ไม่รู้ แล้วก็ใช้มากี่ปีเราก็ไม่รู้ ต้องเป็น Burt's Bees สีแดงนะที่ยุ้ยชอบ แต่ว่าถึงสีมันออกแดงแบบเนี้ยทุกคน สีน้องเขาแดงมากนะ แต่ว่าเวลาทาบนปากเนี่ยมันไม่ออกสีนะคะ แล้วก็ตัวของเขาคือมันไม่เหนอะ ตัวเนี้ยยุ้ยจะใช้ระหว่างวัน เพราะว่าเวลาทาเนี่ยตัวของเขาจะไม่เยิ้มเลย มันจะเป็นแบบกึ่ง matte matte อะค่ะ แต่ว่าให้ความชุ่มชื้น แต่ก็ไม่ได้ matte มากนะคะ แต่ว่ามันจะไม่มีความแบบเหนียวเหนอะหนะ ดังนั้นเวลาเราทาลิปสีหรือว่า lip tint หรือว่าลิปอะไรต่อเนี่ย มันก็คือ work ไม่ตีกับลิปตัวอื่นนะคะ ต่อมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นลิปที่ยุ้ยทาก่อนนอน ไม่เรียกว่าทาก่อนเรียกว่าโบกนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ก็คือนี่เลยค่ะลิป Dior Maximizer นะคะ บอกเลยว่ายุ้ยใช้เบอร์ 01 อันเนี้ยคือเป็นเบอร์แบบ original ของเขาเลยนะคะ บอกเลยว่าตัวเนี้ยยุ้ยใช้มาเกิน 10 ปีแล้ว ยุ้ยปากหายลอกเพราะตัวนี้เลยนะคะ ยุ้ยใช้วิธีการโบกก่อนนอน กลางวันยุ้ยไม่ใช้เพราะว่าตัวเนี้ยเขาแอบแบบมีความเหนียวเหนอะหนะเวอร์มาก ก็คือตอนนอนมันก็จะทาแล้วมันก็จะเย็นๆปาก แล้วเขามันจะเหมือน lip plumper ก็คือเหมือนแบบทำให้ปากดูอิ่มฟูอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วตื่นขึ้นมาคือปากชุ่มชื้น ขาดไม่ได้ตัวนี้คือหมดแล้วซื้อใหม่ซื้อใหม่จน 10 กว่าปีแล้วอะยุ้ยยังคงใช้น้องเขาอยู่นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าทาแล้วคือ ไม่สามารถไปทำอย่างอื่นได้นะคะ เพราะว่ามีความเหนียวเหนอะหนะที่สุด แล้วก็มีความแบบเย็นกรุบมากนะคะ ตัวนี้ แนะนำว่าให้ใช้ก่อนนอนนะคะ แต่ว่าจะทำกิจกรรมอื่นต่อไปก็อาจจะใช้ลิปตัวอื่นดีกว่านะ เพราะว่ามีความเหนียวแล้วก็มีความเย็นเมนทอลมากๆ ต่อมานะคะ ตัวที่ 3 ก็คือลิปอันนี้ค่ะยุ้ยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นของ Mentholatum นะเขาน่าจะเป็นแบบ Q10 หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ดูสิมันจะหมดแท่งแล้ว อันนี้ยุ้ยไว้ใช้ก่อนแต่งหน้าคือมันก็ไม่ได้ดีเลิศอะไรนะคะ แต่ว่ายุ้ยรู้สึกว่า มันติดเพราะว่ามันวางไว้อยู่บนซื้อมาเรายุ้ยวางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งอันนั้นก่อนแต่งหน้าเนี่ยเหมือนทาตัวเนี้ยไปแล้วก็ลงสกินแคร์ลงอะไรไปลิปตัวเนี้ยมันเขาก็จะซึมลงริมฝีปากแล้วก็แต่งหน้าต่อได้ทาลิปต่อได้อย่างสวยงามอะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มันก็จะติดอยู่ตรงหน้าโต๊ะเครื่องแป้งเรานะคะแต่บอกเลยว่าช่วงนี้นะคะยุ้ยไปเจอลิปตัวใหม่มาซึ่งทำให้ยุ้ยอ่ะมีการหยุดใช้ลิป2ตัวนี้ไปเลยนะคะแล้วก็ลิป tint นี้ก็คือไม่แทบไม่ได้หยิบเลยนะคะช่วงนี้ก็คือนี่เลยค่ะดีเซ่ Lip Repair Serum นะคะตัวนี้ยุ้ยบอกเลยว่ายุ้ยได้มาลองแล้วตอนแรกก็คือแบบว่าเฮ้ยเห็นเป็นหลอดๆเห็นเป็นน้ำๆแบบเนี้ยรับรองว่าเหนียวแน่เลยปรากฏว่าใช้แล้วเฮ้ยแกฉันลืมดูว่ามันเป็นอะไรมันเป็นลิปเซรั่มลิปเซรั่มคืออะไรคือความบางเบาแล้วแบบตอนแรกคือไม่เชื่อไงแล้วพอทาแล้วแบบเนี่ยจะเห็นว่า อันนี้คือยุ้ยทาลิปดีเซ่อยู่นะคะตัวนี้บอกเลยว่าเป็นเนื้อเซรั่มที่แบบเฮ้ยมันแบบเป็นเนื้อที่มี texture ที่เหมือนลิปราคาแพงระดับ high-end ที่ยุ้ยไม่อยากพูดชื่อนะคะที่ขายอยู่ตามเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆบอกเลยว่ามีความแบบใกล้เคียงมากๆนะคะซึ่งข้างในของน้องเขาจะเป็นหลอดแบบนี้นะคะบอกเลยว่ามีความใช้ง่ายแล้วน้องเขาเนี่ยมีความเล็กแล้วก็น้ำหนักเบานะคะซึ่งสามารถพกออกไปข้างนอกได้แล้วก็พกตัวเนี้ยบอกเลยว่าตัวเดียวจบจริงๆนะคะเพราะว่าตัวของเขาเข้าใจง่ายคือเป็นลิปบำรุงชื่อของเขาเนี่ยเป็นลิป Repair Serum ก็ช่วยบำรุงปากเราแล้วแถมยุ้ยบอกเลยว่าเห็นลิปปากยุ้ยสีชมพูนี้ไหมคะบอกเลยว่าไม่มี tint นะจ๊ะตัวนี้เขาเป็นแบบสามารถเปลี่ยนสีปากเราได้เลยคือทาปุ๊บปากชมพูปั๊บอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าข้อ3กับข้อ4ก็คือทา tint แล้วก็บำรุงในตัวเดียวนะคะก็คือจับมารวมกันบอกเลยว่าง่ายมากแล้วก็ลดขั้นตอนการบำรุงปากการทาลิปแล้วปากดูแบบเป็นธรรมชาติเหมือนแบบเฮ้ยฉันสวยเองฉันไม่ได้ทาลิปอะไรเงี้ยฉันแบบปากชมพูแบบสุขภาพดีอะไรประมาณนี้ซึ่งจุดเด่นของเขานะคะยุ้ยบอกเลยว่า texture ของเขาเนี่ยดีมากๆอย่างที่ยุ้ยบอกคือซึมเร็วมากแล้วก็มีความเบาสบายปากเวลาพูดปากไม่แบบเป็นยืดๆอะทุกคนแล้วก็ไม่ติดผมแถมที่สำคัญไม่ติดหน้ากากด้วยนะคะคือไม่เหนียวติดหน้ากากอะทุกคนถ้าลิปมันแล้วมันติดหน้ากากคือไม่โอเคนะเพราะมันก็จะมาติดคงติดคางติดรอบปากเราเวลาถอดมาก็คือไม่งามอะนะซึ่งยุ้ยบอกเลยว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยแน่นๆจุกๆเลยนะคะส่วนผสมเขาคือบอกเลยว่าระดับ high-end มีการ import มาจากสหรัฐอเมริกาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็บอกเลยว่าตัวน้องของเขานะคะส่วนผสมเขามีทั้งอะโลเวล่าเพนทาไวตินคอลลาเจนแล้วก็วิตามินอ e ตัวอะโลเวล่าแล้วก็ตัวเพนตาไวตินเนี่ยบอกเลยว่าเขาได้รับการรับรองจาก EcoCert นะคะทุกคนจะงงว่า EcoCert คืออะไรคะคุณยุ้ย EcoCert เนี่ยก็คือเป็นการรับรองว่าส่วนประกอบเหล่านี้มีความออร์แกนิกมาจากธรรมชาติ 100% ซึ่งบอกเลยว่าปลอดภัยแน่ๆนะคะแล้วก็เป็นออร์แกนิกล้วนๆเลยนะคะตัวอะโลเวล่าแล้วก็เพนตาไวตินนะคะตัวนี้นะคะเขา import มาจากอเมริกาเลยซึ่งอะโลเวล่าเนี่ยไม่ใช่ว่านหางจระเข้ด่านเดือนทั่วๆไปนะทุกคนเขา import มาจาก USA เลย แล้วก็ตัวอะโลเวล่าเนี่ยค่ะเขาช่วยปลอบประโลมริมฝีปากช่วยเติมความชุ่มชื้น แล้วก็กระตุ้นให้ริมฝีปากเราเนี่ยผลัดเซลล์ผิวใหม่แล้วแถมใครที่ปากแพ้ง่ายนะคะเขาช่วยลดการอักเสบได้ด้วย ต่อมาตัวเพนตาไวตินนะคะ ตัวนี้ก็คือ Import เป็นสารสกัดที่ Import มาจากอเมริกาเหมือนกัน แล้วได้รับการรับรองจาก EcoCert ว่าเป็นออร์แกนิก ตัวนี้นะคะจะกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากของเราเนี่ยถึง 72 ชั่วโมง แต่ว่าเรื่องความชุ่มชื้น 72 ชั่วโมงเนี่ยยุ้ยก็รู้สึกว่ามันก็ชุ่มชื้นแต่ก็บอกแบบเป๊ะๆไม่ได้เพราะว่ายุ้ยก็เติมลิปมันเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นมันก็ไม่ถึงแบบ 3 วันแล้วทาทีไหมมันก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าทาลิปแล้วเนี่ยมีความชุ่มชื้นบนริมฝีปากคือปากเนี่ยไม่เหนียวไม่เหนอะไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะเลยรู้สึกเหมือนแบบปากเราเป็นเกิดมาเป็นสีนี้เลยอะค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้เขามีคอลลาเจนด้วยคอลลาเจนเนี่ยเขาจะช่วยเติมร่องลึกของริมฝีปากดังนั้นมันก็จะได้ feel แบบฟิลเลอร์อ่อนๆแต่ว่าเวลาทามันจะไม่ได้รู้สึกแบบ plumping เหมือนต่อตัว Dior นะ Dior คือรู้สึกว่าแบบรู้สึกเย็นอะรู้สึกคือถ้าทาบ่อยๆ ก็ไม่ค่อยสบายปากเท่าไหร่คือตัวนี้ทานอนนะคะ อันนี้ทากลางวันไม่ได้เพราะมันเหนอะเนาะทานอน แต่ตัวนี้ทากลางวันได้กลางคืนก็ดีนะคะ ก็คือมีคอลลาเจนเติมเต็มริมฝีปากเหมือน feel ฟิลเลอร์ทำให้ปากเราดูอวบอิ่มขึ้นนะคะ รู้สึกไหมไม่ได้รู้สึกว่าปากใหญ่ขึ้น แต่รู้สึกเลยว่าริมฝีปากมันดูเต็มขึ้นอะแล้วก็ไม่มีร่องอะไม่ถึงกับร่องหายไปหมดเลย แต่ว่ารู้สึกว่าอิ่มขึ้นประมาณนั้นนะคะ และที่สำคัญตัวของน้องดีเซ่ Lip Repair Serum ตัวนี้นะคะ มีวิตามิน E ซึ่งวิตามิน E เนี่ยช่วยอะไรช่วย antioxidant นั้นๆป้องกันการเกิดริ้วรอยที่ริมฝีปากริมฝีปากเราเนี่ยเป็นผิวที่แบบต้องขยับตลอดเวลาทั้งกินทั้งพูดนะทุกคน ดังนั้นริ้วรอยมันก็จะแบบเข้าใกล้เรานะคะ แถมการโดนแดดโดนแสงแดดอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันดังนั้นทำให้ริมฝีปากเราเนี่ยมีร่องรอยมีริ้วรอยเกิดขึ้นได้ใหม่ตลอดเวลานะคะ ตัววิตามิน E เนี่ยก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่อง antioxidant นะคะ ช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยที่ริมฝีปากด้วย ซึ่งตัวของน้องเขานะคะ บอกเลยว่าเป็นหลอดที่กระทัดรัดและเล็กน่ารักมากๆนะคะ ด้านในนะคะจะเป็นเซรั่มบำรุงริมฝีปากที่เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ แบบนี้เลย น้องของเขานะคะเป็นลักษณะคือหัวตัดนะคะ สามารถใช้ได้ค่อนข้างง่าย แต่ว่าส่วนตัวยุ้ยเนี่ยยุ้ยที่จะชอบที่จะบีบออกมาแล้วก็ใช้มือป้ายนะคะ เพื่อการที่แบบว่ามันไม่ปนเปื้อนอะเนาะทุกคนมันเพื่อความสะอาดของตัวเองนะคะ ถึงจะใช้คนเดียวยุ้ยก็รู้สึกว่าการใช้นิ้วป้ายเนี่ยนิ้วที่สะอาดนะทุกคน การใช้นิ้วป้ายหลอดแล้วค่อยมาป้ายที่ปากเนี่ยรู้สึกว่ามันสะอาดกว่า การที่ใช้หลอดเนี่ยป้ายที่ปากโดยตรงนะคะ แต่ก็แล้วแต่ความถนัดของคนเนาะนี่ค่ะยุ้ยทาให้ดูจะเห็นได้ว่าก่อนทาเนี่ยมีความแบบเฮ้ยทุกคนปากซีดแบบป่วยมากๆนะคะ แล้วก็มีความแบบปากตึงมากๆเพราะมันแห้งนะคะ พอทาไปแล้วนะคะ หลังทาปากจะมีความชุ่มชื้น แล้วก็มีความสีชมพูนะคะ เห็นได้ชัดซึ่งทาตอนใหม่ๆเนี่ยจะวาวเลยนะคะ แต่ว่าจะเห็นได้ว่าเนี่ยยุ้ยทาก่อนที่ยุ้ยจะทำคลิปนะคะ แต่ว่าเนี่ยทุกคนจะเห็นไหมว่าเดี๋ยวยุ้ยเข้ามาใกล้ๆก่อน ในภาพเมื่อกี้นะคะ ยุ้ยเป็นการทาก่อนที่ยุ้ยจะทำคลิป แต่ว่าตอนนี้ทุกคนเห็นไหมว่า ปากมันมีความ matte มันไม่ได้วาวเหมือนหลังทาทันทีนะคะ ซึ่งตัวเซรั่มของน้องดีเซ่เนี่ยเขาก็แบบซึมเข้าริมฝีปากเรานะคะให้ริมฝีปากเราเนี่ยมันคงมีความชมพูอยู่ทุกคน ซึ่งเนี่ยยุ้ยแตะเนี่ยทุกคนเห็นไหมว่า มันไม่มีความแบบ เหนียวอะไรเลยอะเฮ้ยคือดีมาก คือรู้สึกว่าเหมือนทาลิปบำรุงแล้วก็ในตินในตัวนะคะ แล้วก็ไม่ติดแมสด้วยนะ บางคนก็สนใจแล้วว่าเฮ้ยจะไปตามที่ไหนคะคุณยุ้ยบอกเลยว่าอันนี้สามารถไปส่องได้เลยนะคะที่ IG DC Thailand นะคะ ที่ Facebook นะคะ DC Thailand นะคะ ตอนนี้เขาจัดโปรด้วยนะ จากราคาปกติ 590 ตอนนี้เหลือ 290 บาท แล้วบอกเลยว่าถึงตัวไซส์เนี่ยเขาจะ 8 ml นะ แต่ใช้ได้นานมาก อันนี้ยุ้ยใช้มาประมาณอาทิตย์กว่าๆเกือบ 2 อาทิตย์ได้แล้วนะ มันไม่พร่องลงไปเลยแล้วน้องเขาก็ยังแบบมีความแบบหลอดอ้วนตุ๊บไม่แบนเลยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเนี่ยสีชมพูแบบเนี้ยมันติดกับปากยุ้ยอะแทบทั้งวันเลยอะทุกคนแล้วก็ไม่ติดแมสคืองงใจมากนี่นะคะทุกคนถ้าใครที่สนใจก็สามารถไปตำได้ หรือว่าใครที่สนใจพวกลิปอื่นๆที่ปกติยุ้ยใช้เนี่ยก็สามารถไปทำได้นะคะโอเคค่ะทุกคนวันนี้ยุ้ยมาบอก 4 วิธีในการแก้ไขปากคล้ำเสีย แล้วก็มีการบอกต่อผลิตภัณฑ์ที่ช่วงเนี้ยยุ้ยใช้แล้วยุ้ยก็ชอบด้วยนะคะ ยังไงก็ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe channel ด้วยนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้ห่างหายไปจาก YouTube นานเหมือนกันนะ เพราะว่าคือบอกเลยว่าภาระงานปกติอะปกติยุ้ยเป็นเภสัชใช่ไหมซึ่งก็แบบทำร้านขายยามันก็ยุ่งอยู่แล้ว แต่ว่าแล้วก็ตอนเนี้ยช่วยสามีทำคลินิกด้วยนะคะ สามียุ้ยเป็นหมอนะคะ ก็ทำคลินิกด้วยดังนั้นบอกเลยว่า ไม่มีเวลาที่จะมาทำคลิปเลยค่ะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยมีคนมาปรึกษาเรื่องปากคล้ำเสีย แล้วปรากฏว่ายุ้ยได้ลองใช้ตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยนะคะ ก็เลยอยากมาบอกต่อทุกคนนะคะ ยังไงถ้าใครที่สนใจก็ไปตามกันดู แล้วใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe channel ยุ้ยด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ